มาบอกฝันดีกันดีกว่านะครับผมฝันดีนะครับซาร่าฝันดีนะครับลิตั้มฝันดีนะครับเนสฝันดีนะครับชาแมนฝันดีนะครับปราวรุตแล้วก็ฝันดีนะครับพี่ปอนมีแค่นี้เหรอ
주 사위 던 질 순서를 정합 니다. 3이에요. 제일 먼저 시작하세 요.
น่าจะมีแค่นี้แหละเนาะ บาย Auto ละขี้เกียจ สวัสดีครับลุงครับผมขอบคุณครับฝันดีนะครับ พรุ่งนี้กินข้าวเช้ากับอะไรดี ถามใคร ถามใครฟงนะครับผมอันนั้นชื่อสารเนาะ
더블 2 My turn.
เอ้ยมีคนมาแอลลุง
3
ในแฟนเพจด้วยเหรอ ไร้กาด ไม่ได้นะครับผมอย่าแอลลุงลุงยิ่งจิตใจอ่อนไหวง่ายอยู่ช่วงนี้
6
ยุก
랜드마크 건설 8
ลืม GTA แจกฟรี
블록 마이턴 시작.
ลืมไปได้ยังไง
더블
ฝากประชาสัมพันธ์เลยก็ได้กันนะครับผมทาง Epic Game เนาะเป็นแพลตฟอร์มขายเกมที่ใหญ่
랜드 마크를 건 설할 지역을 선택하세 요.
จะบอกทำไมเป็นแพลตฟอร์มขายเกมนะครับผม
더블
เขาวันนี้ตอน 4 ทุ่มเขาได้ทำการแจก GTA 5 นะครับผมฟรีสามารถไปกดรับได้ที่ Epic Game Store นะครับ
더블
แค่นี้
더블 4
จุ จุ อ้าวนูบเหรอนูบฝันดีนะครับผมแล้วก็โซ่ฝันดีนะครับ
10
เว็บล่มไปแล้วจ้าอ้าวเหรอ อ้าว ทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะ
9
เขากดแบบมีจำกัดเหรอ ไม่ได้ดิ เว็บอย่าล่มดิ
9 더블
Fallout เปิดให้เล่นฟรี3 วัน ไม่เอาอ่ะ
랜드마크
มันเป็นของฟรีอ่ะไม่ชอบ
11
ไม่ใช่ไม่ชอบของฟรีนะ ไม่ชอบ ที่มันฟรีแล้วมันฟรีรายวันเผื่อเราเล่นค้างไว้เงี้ยเราก็ต้องซื้อ
5
ลุงอัพจี้เป็น S เป็น S บวกยังไง มันต้องใช้จี้อันเดียวกันในการอัพ ลุงรู้แค่นี้แหละ
3
อย่าให้ลุงรู้มากไปมากกว่านี้เลยครับผมลุงยังไม่ได้ลองเหมือนกัน
10 포충 카드.
Twitch Premium Twitch อันนี้อ่านว่า Premium หรืออ่านว่า Prime
더블
แจกเงิน GTA ล้านเซนนะครับผมสำหรับ GTA ออนไลน์ เข้าไปที่ Epic Store ก็เว็บก็ไม่ล่มนี่ ก็ปกติ ก็ตกกะปินะครับผม
10 랜드마크
เด้งขึ้นมาคือปังเซ็ง ซื้อแล้วดองไว้ด้วย โอ้ยจริงด้วย เว็บล่ม
대박!
งี้ ดังนั้น เราต้องทำอะไร ดังนั้นนะครับผม เราต้อง ไปเข้าในโปรแกรม โห มีคนไม่ได้ซื้อ GTA 5 เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ แล้ว Epic Game เขาต้องจ่ายเท่าไหร่เนี่ย ถึงจะเอามาแจกคนเยอะขนาดเนี้ย แล้วก็ ดึงดูดคนที่ไม่เคยซื้อ GTA มาก่อนเข้าไปเล่น Epic Game เยอะมาก การตลาดแลกมาด้วยเลือดนะครับผม ตึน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 
스타트!
Static อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ได้เข้าโปรแกรมนาน ลืมรหัส
주사위 던질 순서를 정합니다.
นึกก่อน
턴이에요. 제일 먼저 시작하세 요.
รหัส Epic Game เหรอ
My turn! 더블 10. My turn!
โอ้ยไม่น่าใส่โค้ดเลยอะ ยุ่งยากมาก ถ้าสมมติว่าโทรศัพท์แบตหมดอะจะทำยังไง
컨택!
โค้ด2ต่อเนี่ย เราไปยกเลิกได้ปะ
더블 6. 랜드마크 컨택!
เซ็ง
더블 10. 신의 축복!
อ๋อ ของแบบเดียวกันอัพ10ครั้งทั้งจี้ทั้งการ์ดเลย
대박!
<laughs> คนซื้อไปก่อนอันนี้ก็จะเซ็งๆหน่อย แต่ถ้าซื้อไปอ่ะแล้วเล่นอ่ะก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าซื้อไปแล้วไม่เล่นอ่ะแล้วก็ดองไว้จนเขาแจกอ่ะ อันเนี้ยเป็นแน่นอน